ชั่นทั่วไทยพาไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่าครับเผื่อว่าจะได้ปักหมุดหมายเอาไว้ปลายฝนต้นหนาวมันสวยจริงๆโดยเฉพาะการเที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวดอย
ค่ะ อื้อฮือ
เที่ยวอุทยานต่างๆ
ภาพนี่คือหมอกนะคะ สวย ๆ ยามเช้าเลยค่ะ
นี่คราวก่อนไปเราก็ไม่ได้ไปตรงจุดนี้
ใช่ เราอยู่แต่ในเมือง
เราอยู่ที่กวานพะเยา
ใช่ค่ะ
แต่ตรงจุดนี้คือภูลังกาครับที่จังหวัดพะเยาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับถ้าไปช่วงนี้เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรตอนท้ายเพื่อจะได้ไปสอบถามว่าอ๋อคุณรักกางเต็นท์กางไปมีบ้านพักไหมมีอาหารกี่มื้อไปกี่วันกี่คน
อืม ค่ะ
booking ให้เรียบร้อย
พี่อู ปกติถ้าหมอกลงหนักแบบนี้อากาศจะเย็นไหมบริเวณนั้นเย็นเนาะ
เย็นเย็น ยืนอยู่เฉยๆแล้วไอหมอกมาปะทะร่างอ่ะเอ
อื้อฮือ
้
แค่คิดก็มีความสุขแล้วอะ
ย นะแล้วยิ่งตอนเช้าๆเนี่ยจิบกาแฟกาแฟไปนะคุณนะ
ค่ะ
อ่ะ ปลายฝนต้นหนาวครับไม่อยากให้พลาดกันจริงๆครับช่วงนี้ดอยภูลังกา unseen อีกแห่งหนึ่งของพะเยาครับตั้งอยู่ในเขตวนอุทยานภูลังกาตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงเป็นเส้นทางเส้นเขาสันปันน้ำไทยลาวมีความสูงตั้งแต่ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตรจากระดับน้ำทะเล
อย่างกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอืม
นะ สูงที่สุดในจังหวัดพะเยาแล้ว ชมทะเลหมอกดูพระอาทิตย์ยามเช้า
ค่ะ
เนี่ยฮะคือเช้าเช้ามันก็จะมีทะเลหมอกปกคลุมก่อน
อืม
พอพระอาทิตย์เริ่มขึ้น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 มาปั๊บหมอกเริ่มจาง
อ
หลังจากนั้นได้เห็นซันไรส์ละ
ื ม โอ้โฮ
โอ้โห
พาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา
ที่นี่นะครับคุณผู้ชมเที่ยวได้ทั้งกลางวันกลางคืนตอนเช้าตอนดึกชมดาวได้หมดเลย
ค่ะ
แนะนำรีสอร์ทอุ่นไอหมอกครับที่บ้านสวนภูลังกา
อืม
ที่มีทั้งห้องพักอันนี้หลายคนบอกว่าโอ้คนเฒ่าคนแก่ไปแล้วแบบจะนอนลำบากนอนเต็นท์
อืม
อ่าถ้าสายวัยรุ่นหน่อยจะลานกลางเต็นท์มี
โอ้โฮ
เครื่องนงเครื่องนอนของมีมุมส่วนตัวให้ชมวิวสามร้อยหกสิบองศามีจองได้เบอร์โทรขึ้นแล้ว ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า ลองเปลี่ยนบรรยากาศกันดูครับ
แล้วมีมุมหมูกระทะหรือเปล่า
มี
มันพลาดไม่ได้นะ
ออเดอร์ให้เสร็จสับเรียบร้อยว่าคุณไปกี่วันกินอาหารกี่มื้อไม่ต้องแบกขึ้นไปให้เขาจัดหาให้
อ่า จัดหาต้องมีห้ามพลาดเลยเวลาขึ้นภูขึ้นเขาเนี่ยนะคะ ทีนี้ไปต่อถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีเวลาไปพะเยาแนะนำอีกที่หนึ่งเขาก็มีทะเลหมอกเหมือนกันนะคะ ที่คอนบุ